สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างดิสมาทีสวิตนะครับผมก็อยู่กับเครื่องเป็น Fujitsu นะครับผม เป็น Lifebook U Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ลูกค้าซื้อมาจากเมืองนอกนะครับ ก็มีอาการ ชาร์จไม่เข้านะครับ มีสัญลักษณ์ชาร์จเข้านะครับผม แต่ว่าไม่สามารถที่ on เครื่องได้ ผมในส่วนของตัวเหมือนมีไฟมันช็อตอยู่ปลายทางนะครับผม ในส่วนของตัว หน่วยความจำ ที่จะเป็นไฟเลี้ยงไปเลี้ยง SSD นะครับผมมันจะมีตัวช็อตอยู่ตอนนี้ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับ ติดปัญหาเกี่ยวกับตัวโน้ตบุ๊ก MacBook นะครับไม่ว่าจะเป็น อาการเปิดไม่ติดนะครับ หรือจะเป็นเป็นอะไรใดเบื้องต้นก็สามารถส่ง เข้ามาสอบถามได้นะครับผมไม่ว่าช่องเป็น ช่องทาง Facebook หรือจะเป็น Line Official นะครับผมเดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมินคอยให้คำปรึกษานะครับสำหรับยังไงวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ